สวัสดีครับ สมาชิก STAR TODAY ดวงวันนี้ทุกท่านนะครับ มาพบกับสมาชิกท่านผู้ชมกันอีกนะครับ ในคลิปนี้ผมก็มีหวยฮานอย ในงวดประจำวันที่ 5 มิถุนายน 2564 ลงคลิปให้กับสมาชิกท่านผู้ชมที่กำลังหาข้อมูลแนวทางหวยฮานอยครับ ทั้ง 3 ฮานอยนะครับฮานอยพิเศษฮานอยปกติและฮานอย VIP นะครับผมก็ได้มีสูตรที่คำนวณสรุปเลขเด่น จับคู่ชุด 3 ตัว 2 ตัวทั้งบนและล่างมาให้สมาชิกดูเป็นแนวทางประกอบการตัดสินใจซื้อสลากหวยฮานอยนะครับ คำเตือนครับ คลิปวิดีโอนี้สรุปเลขเด่นหลัก ร้อยหลักสิบหลักหน่วยหวยฮานอย จับคู่เด่น 3 ตัว 2 ตัวบนล่างเพื่อหาเลขคู่เด่นเป็นแนวทางการซื้อสลากหวยฮานอย วงเล็บเปิดพิเศษปกติ VIP วงเล็บปิดเท่านั้นโปรดใช้การพิจารณญาณในการรับชมนะครับ ขอบคุณครับ มาสรุปผลการออกสลากหวยฮานอยงวดประจำวันที่ 4 มิถุนายน 2564 กันก่อนครับ ผลการออกสลากหวยฮานอยพิเศษครับทำการออกในเวลา 17:15 น.ถึง 17:30 น.นะครับ ผลการออกรางวัลเลขท้าย 4 ตัวออก 1599 ครับ 3 ตัวบน 599 2 ตัวบน 99 ครับ 2 ตัวล่าง 67 ครับนี่คือผลการออกสลากหวยฮานอยพิเศษนะครับ ผลการออกสลากหวยฮานอยปกตินะครับทำการออกในเวลา 18:15 น.ถึง 18:30 น.ครับ ผลการออกรางวัลเลขท้าย 4 ตัวครับออก 0930 ครับเลขท้าย 3 ตัวบน 930 เลขท้าย 2 ตัวบน 30 เลขท้าย 2 ตัวล่าง 24 ครับนี่คือผลการออกสลากหวยฮานอยปกติครับ และผลการออกสลากหวยฮานอย VIP นะครับทำการออกในเวลา 19:15 น.ถึง 19:30 น.นะครับผลการออกรางวัลเลขท้าย 4 ตัวออก 4572 ครับ เลขท้าย 3 ตัวบน 572 เลขท้าย 2 ตัวบน 72 ครับเลขท้าย 2 ตัวล่าง 41 ครับ นี่คือผลการออกสลากหวยฮานอย VIP นะครับงวดประจำวันที่ 4 มิถุนายน 2564 ครับ มาสรุปเลขสูตรที่ได้ลงคลิปให้กับท่านผู้ชม ให้กับสมาชิกนะครับได้ดูเป็นแนวทางในงวดประจำวันที่ 4 มิถุนายนนะครับในชุดล่างในชุดบนครับ ในชุดบนไม่มาตามสูตรคำนวณนะครับในชุดบนนะครับ ในชุดบนนี้ถือว่าหลุดนะครับในชุดบนแต่ในชุด2ตัวล่างครับ ในชุด2ตัวล่างครับซึ่งเป็นชุด4 2ตัวล่างนะครับ4ชุดครับ4 2 4 7 9 2 9 7มา คู่กับนะครับในชุด 4 2 ครับเลขหวยฮานอยพิเศษหวยฮานอยปกติครับ 18นาฬิกา15 นาทีนะครับทำการออกในเวลา 18นาฬิกา15 นาทีผลการออกเลขท้าย2ตัวล่างหวยฮานอยปกติครับออก 24 ครับแต่ในสูตรที่คำนวณไว้นะครับเป็น 42 ครับเป็น 42 ผลการออก 24 ครับส่วนหวยฮานอยพิเศษนี่ครับ ออก 67 นะครับ 67 เลขท้าย2ตัวล่างครับ67 67 ก็มาอยู่ที่นะครับในชุดในสรุปเด่นนะครับ มาชุดสรุปเด่นก็มาตามสูตรนะครับในชุดสรุปเด่น 42 ครับ 42 แล้วก็ในส่วน 67 นะครับนี่ที่ผม บอกกับสมาชิกประจำนะครับในชุดเลขวิ่งนะครับถ้าจับคู่กันก็จะได้ 67 นะครับ เด่นวิ่งบน 6 ครับวิ่งล่าง 7 ครับถ้าอยู่ในกรอบ4 ชุดนะครับ 6 8 9 7 1 8 4 7 นี้เป็นเลขเด่นเลขเน้นนะครับ ชุดเด่นชุดเน้น4ชุดนะครับแต่ชุดนี้เป็นชุดวิ่งนะครับจับคู่กันก็จะได้ 6 7 ครับนี่เดินบ่อยนะครับ เดินบ่อยสมาชิกท่านผู้ชมที่ติดตามประจำคงจะจับทางถูกนะครับ ที่ผมเน้นไปเลขวิ่งนะครับ6และ7ครับถ้าจับคู่จะได้ 6 7 ครับ 6 7 นี่ก็ผลการออกสลากหวยฮานอยรางวัลพิเศษครับเลขไทย2ตารางออก 6 7 เป็นตัวตรงๆครับ นอกจากเป็นชุดกับ 42 นะครับ 42 นี่ครับนี่คือผลการ สูตรที่ได้ลงคลิปไปในงวดประจำวันที่ 4 มิถุนายนครับ สมาชิกท่านใดที่มีโชคก็แสดงความดีใจด้วยครับที่ถูกเลขท้าย2ตัวล่างหวยฮานอยพิเศษครับซึ่งออก 67 นะครับก็แสดงความดีใจกับสมาชิกด้วยนะครับส่วนท่านที่ยังไม่มีโชคก็ต้องมาลุ้นกันต่อนะครับ มาลุ้นกันต่อนะครับในงวดประจำวันที่ 5 มิถุนายนนะครับผมก็มีสูตรที่คำนวณสรุปเลขเด่นให้กับสมาชิกดูเป็นแนวทางในงวดวันที่ 5 ดูกันต่อนะครับ มาสรุปเลขเด่นประจำหลักร้อยหลักสิบหลักหน่วยครับจากสูตรที่ได้คำนวณหาเลขเด่นนะครับ ผมได้นำเลขท้าย3ตัวหวยฮานอยปกติครับทำการออกในเวลา 18:15 น.ถึง 18:30 น.ครับผลการออกเลขท้าย4 3ตัวครับ รางวัลเลขท้าย3ตัวบนครับออก930ครับมาเป็นแนวทางการคิดการคำนวณนะครับ930นะครับ หลักร้อยคือ9หลัก10คือ3หลัก หน่วยคือ0ครับผมนำเลข9มาคำนวณหาเลขเด่นประจำหลักร้อยครับ ได้เลขเด่น4ตัวครับจากสูตรที่คำนวณนะครับมีเลข3เลข5เลข8เลข0ครับ3580เป็นเลขเด่นประจำหลักร้อยครับ หลัก10ครับคือเลข3ครับผมนำเลข3มาคำนวณหาเลขเด่นหลัก10ได้เลขเด่น4ตัวครับมีเลข4เลข5เลข9เลข0ครับ4590เป็นเลขเด่นหลัก10ครับและหลักหน่วยครับ ผมนำเลข0นะครับมาคำนวณหาเลขเด่นประจำหลักหน่วยได้เลขเด่น4ตัวครับ1267ครับ1267เป็นเลขเด่นหลักหน่วยครับนี่คือเลขสูตรที่คำนวณนะครับ ที่คำนวณหลักร้อยหลักสิบหลักหน่วยหวยฮานอยงวดประจำวันที่5มิถุนายน 2564 ครับ มาดูการจับคู่ชุด2ตัวบนครับผมนำหลัก10 4ตัว4590จับคู่กับหลักหน่วย4ตัวนะครับ1267ครับใจชุด2ตัวบนนะครับ4วางหลัก10จับคู่หลักหน่วย4ตัวครับ จะได้41 42 46 47ครับ5วางหลัก10จับคู่หลักหน่วย4ตัวครับจะได้51 52 56 57ครับ9วางหลัก10จับคู่กับหลักหน่วย4ตัวครับจะได้91 92 96 97 0วางหลัก10จับคู่กับหลักหน่วย4ตัวจะได้01 02 06 07ครับทั้งหมด16ชุดนะครับ ก็ต้องมาลุ้นกันครับใน16ชุดนี้จะเดินตามสูตรที่คำนวณหรือไม่ครับนี่คือชุดเด่นนะครับ ชุดเด่นนะครับ16ชุดครับส่วนชุด ตัดนะครับผมตัดสรุปความน่าจะเป็นนะครับให้กับสมาชิกได้ดูเพื่อหาตัวเด่นที่สุดนะครับ ดูด้านหลัก10ครับ4ตัวครับ4590ครับผมเน้นไปที่ เลข4ครับเน้นไปที่เลข9ครับดึงเลข4กับเลข9วางตำแหน่งหลัก10ครับหลักหน่วย4ตัวครับ1267ครับ1267ผมเน้นไปที่เลข1ครับเน้นไปที่เลข6ครับดึง1กับ6ครับวางตำแหน่งหลักหน่วยครับ ผมจะนำหลัก10 2ตัวเลขเด่นครับ4กับ9ครับจับคู่กับเลขเด่นหลักหน่วย2ตัวครับ1กับ6ครับจะได้ชุดเด่น2ตัวบนนะครับจาก16ชุดก็จะเหลืออยู่ชุดเด่นที่4ชุดครับใน4ชุดนี้ครับเป็นชุดเด่นก็มี41 46 91 96 41 46 91และ96นะครับเป็นชุดเด่น2ตัวบนชุดตรงๆนะครับนี่คือชุดสรุปเด่น4ชุดนะครับ ส่วนชุด3ตัวบนครับผม มาดูด้านหลักร้อยครับ หลักร้อย4ตัวครับ3580ครับผมเน้นไปที่ เลข5ครับเน้นไปที่เลข0ครับดึงเลข5กับเลข0วางตำแหน่งหลักร้อยนะครับ ดึง5กับ0ครับหลักร้อยครับนำมาจับคู่กับชุดเด่น ชุดเด่น2ตัวบน4ชุดครับ 4 1 4 6 9 1 9 6 ครับจะได้ชุด3ตัวบนหวยฮานอยดังนี้ครับ ในชุด3ตัวบนนะครับหวยฮานอยครับ5นะครับวางหลักร้อยจับคู่กับชุดเด่น2ตัวบน4ชุดครับจะได้5 4 1 5 4 6 5 9 1 5 9 6ครับ0วางหลักร้อยครับจับคู่กับชุดเด่น2ตัวบน4ชุดครับจะได้0 4 1 0 4 6 0 9 1 0 9 6ครับทั้งหมด8ชุดนะครับใน8ชุดนี้ก็ต้องมาลุ้นครับว่าจะมาในสูตรนี้หรือไม่ครับนี่คือข้อมูลสูตรที่คำนวณจับคู่ชุด3ตัวให้สมาชิกดูเป็นแนวทางนะครับส่วนในชุด3ตัวที่ผมสรุปชุดเด่นไว้นะครับ จาก8ชุดผมสรุปชุดเด่นไว้นะครับเน้นไปที่นะครับชุดเด่นเน้นไปที่591ครับ ชุด3ตัวครับ591นะครับเน้นไปที่591นะครับชุด3ตัวครับ591ครับนี่คือ591ครับชุดรองครับ096ครับ ชุดรองก็คือ096ครับ096นะครับคือชุดรองครับ นี่คือชุด3ตัวบนครับส่วนชุด2ตัวบนนะครับ จาก16ชุดมาสรุปชุดเด่น4ชุดครับเน้นไปที่2ชุดครับ เด่น91รอง96ครับชุดเน้นก็คือ91ครับชุดรองคือ96ครับนี่คือข้อมูล เลขเด่น3ตัว2ตัวบนหวยฮานอยครับมาได้ทั้ง3ฮานอยเลยครับ ฮานอยพิเศษฮานอยปกติและฮานอย VIP นะครับแต่ในสูตรแนวทางสูตรที่ได้คำนวณนี้เน้นไปที่ฮานอยปกติรอบ 18:15 น.ถึง 18:30 น.นะครับ ส่วนในชุด2ตัวล่างนะครับมาดูชุด2ตัวล่างกันต่อครับ เลขท้าย2ตัวล่างหวยฮานอยนะครับ งวดผมก็ได้นำเลข2ตัวงวดล่าสุดของหวยฮานอยปกติครับซึ่งออก24ครับมาเป็นแนวทางการคิดการคำนวณหาเลขเด่นนะครับประจำหลัก10ครับ ผมนำเลข2ครับหลัก10นะครับมาคำนวณหาเลขเด่นหลัก10ในงวดวันที่5ครับได้เลขเด่น4ตัวครับ มีเลข3เลข4เลข8เลข9ครับ3 4 8 9เป็นเลขเด่นหลัก10ครับ หลักหน่วยนะครับผมนำเลข4ครับหลักหน่วยงวดล่าสุดครับ ออก2 4หลักหน่วยคือเลข4ครับมาคำนวณหาเลขเด่นประจำหลักหน่วย ได้เลขเด่น4ตัวครับมีเลข2เลข5เลข7เลข0ครับ2570เป็นเลขเด่นหลักหน่วยครับนี่คือเลขสูตรที่คำนวณนะครับหลัก10และหลักหน่วยนะครับ ในด้านหลัก10ครับจาก4ตัวครับ3 4 8 9ครับผมสรุปเน้นเด่นไปที่นะครับ ดึงเลข4ครับดึงเลข9ครับดึง4กับ9วางตำแหน่งหลัก10นะครับและหลักหน่วยครับ4ตัวครับ2570ครับผมเน้นไปที่เลข2ครับ เน้นไปที่เลข2ครับเน้นไปที่เลข7ครับดึง2กับ7วางตำแหน่งหลักหน่วยเลยครับ ผมนำหลัก10เด่น2ตัว4กับ9ครับจับคู่กับหลักหน่วยเด่น2ตัว2กับ7ครับจะได้ชุด2ตัวล่างหวยฮานอยดังนี้ครับ ชุด 2 ตัวล่างครับมี 42 47 92 97 ครับ 42 47 92 และ 97 ครับนี่คือชุด 2 ตัวล่าง 4 ชุดนะครับเป็นชุดตรงๆครับ ก็มาลุ้นกันนะครับใน 4 ชุดนี้จะมาตามสูตรที่คำนวณนี้หรือไม่ครับส่วนชุดสรุปเด่นครับใน 4 ชุดนะครับใน 4 ชุดชุดเด่นผมเน้นไปที่ 92 ครับชุดเด่นนะครับจาก 4 ชุดครับ 42 47 92 97 ชุดเด่นเน้นไปที่ 92 ครับเน้นไปที่ 92 นะครับชุดรองไปที่ 97 ครับชุดรองไปที่ 97 นะครับนี่คือ 92 และ 97 ครับเด่น 92 รอง 97 ก็ต้องมาลุ้นกันครับจะมาตามสูตรนี้หรือไม่ครับนี่คือชุด เลขท้าย 2 ตัวล่างหวยฮานอยนะครับ มาได้ทั้ง 3 ฮานอยครับฮานอยพิเศษฮานอยปกติและฮานอย VIP นะครับ แต่แนวทางสูตรเน้นไปที่ฮานอยปกติรอบ 18:15 น.ถึง 18:30 น.นะครับ สรุปหวยฮานอยทั้ง 3 ฮานอยนะครับจากเลขสูตรที่ได้คำนวณนะครับ ผมก็มีหวยฮานอยที่สรุปในหวยฮานอยพิเศษปกติและ VIP มาทั้ง 3 ฮานอยนะครับในชุดเด่น 2 ตัวบนล่างครับเด่นบนครับ 41 46 91 96 เด่นล่าง 42 47 92 97 ครับทั้งหมด 8 ชุดนะครับ ใน 8 ชุดนี้ครับจับชุดแล้วใน 8 ชุดนะครับมาได้ทั้ง 2 ตัวบนและ 2 ตัวล่าง ทั้ง 3 ฮานอยนะครับฮานอยพิเศษและฮานอยปกติฮานอย VIP นะครับ มาลุ้นกันนะครับจะมาที่ฮานอยพิเศษจะมาหาที่ฮานอยปกติหรือจะมาที่ฮานอย VIP ครับในชุดเด่น 2 ตัวบนล่างครับนี่คือชุดสรุปเด่นจากสูตรที่ได้คำนวณนะครับ ส่วนชุดเน้นครับชุดเน้น 3 ตัวบนครับเน้นไปที่ 591 ครับเน้นไปที่ 591 นะครับ ชุด 2 ตัวบน 91 ครับชุด 2 ตัวล่างเน้นไปที่ 92 ครับ 91 92 ครับนี่คือชุดเด่นบนล่างครับ ส่วนชุดรองครับชุดรอง 3 ตัวบนครับ ชุดรอง 3 ตัวบนคือ 096 ครับ 096 รอง 2 ตัวบน 96 ครับรอง 2 ตัวล่างคือ 97 ครับ 96 97 ครับสรุปนะครับเลขเด่นชุด 2 ตัวนะครับ ชุด 2 ตัวจากทั้งหมดที่สรุปไว้เด่นบนล่าง 8 ชุดนะครับผมก็สรุปดึงเด่นชุดเน้นชุดรองครับมี 4 ชุดครับ มี 91 นะครับ 91 92 96 97 ครับ 91 92 96 และ 97 4 ชุดนะครับเป็น 4 ชุดตรงๆนะครับส่วนแนวทางเลขวิ่งนะครับแนวทางเลขวิ่งครับวิ่งบนครับเน้นไปที่เลข9ครับ วิ่งล่างเน้นไปที่9ครับหรือจะมาออกที่ 99 นะครับหรือจะมาออกที่ 99 ก็ต้องมาลุ้นกันครับเป็นไปได้ทั้งนั้นนะครับ ในช่วงนะครับ2 วันติดกันมานี่หวย แนวทางหวยฮานอยทั้ง 3 ฮานอยครับมาเลขเบิ้ลนะครับมาเลขเบิ้ล งวดล่าสุดคือวันที่4นะครับงวดวันที่4ออก99หวยฮานอยพิเศษนะครับก็มาลุ้นกันครับจะเป็น99อีกหรือไม่ครับหรือจะเป็น91 92 96 97นะครับนี่คือชุด2ตัวบนและชุด3ตัวบนสรุปเด่นหวยฮานอยทั้ง3ฮานอยให้กับสมาชิกดูเป็นแนวทางประกอบการตัดสินใจนะครับสมาชิกท่านผู้ชมทุกท่านนะครับที่เข้ามาติดตามรับชมโปรดใช้การพิจารณาในการรับชมก่อนตัดสินใจในการหาซื้อสลากหวยฮานอยนะครับข้อมูลนี้เป็นแนวทางจากเลขสูตรที่ผมได้คำนวณนะครับ หาเลขเด่นมาจับคู่ให้สมาชิกได้ดูเป็นการประกอบการตัดสินใจเท่านั้นครับ ทุกท่านควรมีหลักการคิดคำนวณสูตรหาเลขเด่นมาเทียบมาชนจะได้ตัวเด่นที่ถูกใจท่านมากที่สุดนะครับ ขอบคุณสมาชิก STAR TODAY ดวงวันนี้ทุกท่านทุกคนทุกกำลังใจนะครับ ที่เข้ามาติดตามรับชมชอบแนวทางการคิดคำนวณสูตรหวยที่ผมได้หาข้อมูลแนวทางหวยฮานอย ทั้ง3ฮานอยครับฮานอยพิเศษฮานอยปกติและฮานอย VIP มาลงคลิปให้กับสมาชิก ท่านผู้ชมได้ติดตามรับชมเพื่อเป็นแนวทางประกอบการตัดสินใจก็ฝากกดติดตามกด Subscribe กดไลค์กดแชร์ด้วยครับเพื่อเป็นกำลังใจในการคิดค้นหาข้อมูลสูตรหวยดีๆเลขเด่นๆมาลงคลิปให้กับสมาชิก ท่านผู้ชมได้ติดตามรับชมกันอีกในคลิปต่อไปครับขอให้สมาชิก STAR TODAY ดวงวันนี้ทุกท่านนะครับโชคดีทุกคนนะครับถูกสลากหวยฮานอยทั้ง3ฮานอยครับ ฮานอยพิเศษฮานอยปกติและฮานอย VIP งวดประจำวันที่ 5 มิถุนายน 2564 เฮงเฮงรวยกันทุกคนทุกท่านนะครับ พบกันใหม่ในคลิปต่อไปนะครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ